โมดิฟายใหม่ครับ ทางนี้ก็จะมีตัวนี้รับ มื้อนี้พบกับ Bawdok สมปิคือเก่านะครับ Bawdok สิพามาเฮ็ดเสียมเอาไว้ขุดหน่อกล้วยนะครับเนาะ อันนี้ตัวเก่ามันหักเสียหายครับ มื้อนี้เฮาสิมาทำการโมดิฟายใหม่นะครับ ทำเสียมไว้ขุดหน่อกล้วยเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นจั่งใด ตามไปเบิ่งกับ Bawdok กันเลยครับ นี่เฮาก็ทำการวัดก่อนนะครับ อันนี้คืออันเก่านะครับเนาะ กัน ประมาณนี้เนาะ วัด ทำการตัด ทางนี้ก็จะมีตัวนี้รับ นะครับ เป็น ทีนี้เฮาก็สิมาทำการขัดกันนะครับ ทำการพ่นสเปรย์นะครับ ที่ยังไม่ทำนะครับ โมดิฟายใหม่แล้วครับเนาะ นะครับ จะได้เป็นเสียมขุดหน่อกล้วยนะครับนะ ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้เสียมขุดกล้วยที่ทรงพลังแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ เยี่ยมมากเลยครับ ถือว่าเอาของเก่าที่ถิ่มอยู่ซื่อๆนะครับ เอามาโมดิฟายใหม่ครับ เป็นเสียมขุดกล้วยครับ สำหรับขุดหน่อกล้วยนะครับเนาะ หรือว่าสิเอาไปขุดหยังก็ได้ อเนกประสงค์ครับ ครับ เยี่ยมมากเลยครับ